คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางเพื่อนำเสนอคลิปวิดีโอเพื่อให้ท่านผู้ชมได้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับเนื้อหาชุดตัวเลขเกิดจากหลักการการเก็บสถิติการคำนวณและการคา,าดคะเนตามความน่าจะเป็นเท่านั้นใช้อย่างรู้ล่วงหน้าไม่ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการทนานที่ผิดกฎหมายทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ช่องหวยเด็ด101สวัสดีครับคลิปนี้เรามาดูแนวทางตัวล่าหวยหุ้นไทยประจำวันอังคารที่2ธันวาคม2568กันนะครับแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับท่านใดที่เห็นชุดตัวเลขแล้วชอบค่อยต่างครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านไปก่อนนะครับแอดฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องด้วยนะครับพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมในคลิปถัดไปครับ แนวทางตัวล่าหวยหุ้นไทยวันนี้ครับวันนี้แอดให้ล่าไปที่8นะครับชุดเจอะครับวันนี้จัดไป0.8868ล่าเม็ดเดียวเน้นๆวันนี้จัดไปที่0.8นะครับพี่ๆผู้ติดตามท่านใดที่ต้องการสนับสนุนช่องสามารถสมัครสมาชิกรายเดือนกับทางช่องได้เลยนะครับช่องหวยเด็ด101ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ